วันจันทร์ที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เป็นประธานเปิดอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เซฟตี้ และการใช้ถังดับเพลิงให้กับลูกเรือ โดยการฝึกอบรมเน้นการปฏิบัติจริง เพื่อให้เป็นไปตามกฎกระทรวงระบบความปลอดภัย สุขอนามัย และสวัสดิภาพในการทำงานของคนประจำเรือ ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลชุมพร หมู่ที่ แปด ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร วันจันทร์ที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวอัญชิฐา พรหมพินันท์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมแรงงานนอกระบบ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล Zoom Meeting Application โดยมีว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์ พรหมดำ รองอธิบดีสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน วันจันทร์ที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมเป็นเกียรติพิธีเปิดงานวันดินโลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิด Soil and Water a Source of Life ดินดี น้ำสมบูรณ์ เกื้อกูลชีวิต ณ บริเวณนิทรรศการของหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริ ตำบลบางลึก อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา ภูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธาน วันอังคารที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมพิธีบวงสรวงและพิธีเทวาภิเษก ณ พระตำหนักเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ จังหวัดชุมพร ตำบลหาดทรายรี อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา ภูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธี วันอังคารที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวลดาวัลย์ วิทิตพันธ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าประชุมขับเคลื่อนการดำเนินงานระบบฐานข้อมูลยุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีดอกเตอร์นายแพทย์บุญฤทธิ์ สุขรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักอนามัยการเจริญพันธุ์กรมอนามัยเป็นประธานในพิธีเปิด วันอังคารที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร และหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมพิธีเปิดงานเทิดพระเกียรติ พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และงานกาชาดจังหวัดชุมพร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ ตามพระราชดำริ ตำบลบางลึก อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา ภูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานในพิธีเปิด วันพุธที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าตรวจเยี่ยมบริษัท เอส แอนด์ ดี มารีนโปรดักส์ จำกัด สำนักงานตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลทุ่งคา อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร เพื่อติดตามสถานการณ์เลิกจ้าง ซึ่งในวันนี้มีจ่ายค่าชดเชยให้กับลูกจ้างรายวันที่ถูกเลิกจ้าง จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน เป็นคนไทย เจ็ดสิบ คน เพศหญิง หกสิบสี่ คน เพศชาย หก คน และเป็นแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาจำนวน ห้าสิบเก้า คน เพศชาย สามสิบสี่ คน เพศหญิง ยี่สิบห้า คน รวมเป็นเงินที่ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมเป็นเงิน สี่ล้านสามแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งลูกจ้างได้รับเงินดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว วันพุธที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จะประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรับฟังปัญหาอุปสรรค แนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ภายในบริเวณศูนย์ราชการ เลขที่ แปดสิบแปด หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร วันพุธที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร และหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมลานกาชาดจังหวัดชุมพร ฝ่ายควบคุมรางวัล งานเทิดพระเกียรติ พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และงานกาชาดจังหวัดชุมพร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริ ตำบลบางลึก อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมสภากาแฟชุมพร เพื่อพบปะสนทนาหารือข้อราชการ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ สร้างความสัมพันธ์ความคุ้นเคย ระหว่างส่วนราชการ ภาคเอกชน และสื่อมวลชนในจังหวัดชุมพร สภากาแฟชุมพร ครั้งที่ สิบสอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องปทุมทิพย์ โรงแรมมรกตทวิน ตำบลท่าตะเภา อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคมเป็นเจ้าภาพ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวกัญญาณัฐเกตทอง นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ เข้าประชุมชี้แจงการสร้างความรู้ ความเข้าใจในการบันทึกข้อมูลตามระบบฐานข้อมูลการพัฒนากำลังคนระดับจังหวัด ณ ห้องฝึกอบรมคอมพิวเตอร์ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานชุมพร ตำบลท่ายาง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนางสาวปานีแก้วเจริญ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานชุมพรเป็นประธาน วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เข้าประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดชุมพร ครั้งที่ หก ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมชั้นสอง สำนักงานประกันสังคมจังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา ภูลศิริรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธาน วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เข้าประชุมคณะกรรมการดำเนินการเลือกตั้งประจำจังหวัดชุมพร ครั้งที่ สี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมชั้นสอง สำนักงานประกันสังคมจังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา ภูลศิริรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธาน วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางนิรสาผสมธาตุ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส เข้าร่วมตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าว และนายจ้างสถานประกอบกิจการ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จำนวน สี่ แห่ง มีลูกจ้างรวม สองร้อยสี่สิบหก คน สัญชาติไทย เจ็ดสิบห้า คน สัญชาติเมียนมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน จากการเข้าตรวจสอบสถานประกอบกิจการไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมจำนวน สอง แห่ง ดังนี้ ค่าจ้างวันหยุดประจำสัปดาห์ หนึ่ง แห่ง การทำงานล่วงเวลาและการจ่ายค่าจ้างไม่ตรงเวลา หนึ่ง แห่ง โดยสถานประกอบกิจการจะดำเนินตามที่กฎหมายกำหนดต่อไป วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวกัญญาณัฐเกตทอง นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อยกระดับการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานรัฐ ไอ ที เอ ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านระบบออนไลน์ผ่านวิดีทัศน์ทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนางโสภาเกียรตินิรชา ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน รักษาราชการแทนอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธาน วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวปาริฉัตรเผือกผู้ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน เข้าร่วมอบรมโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติธรรมฝึกจิตถวายเป็นราชกุศล ผ่านระบบออนไลน์ซูมมิทติ้ง โดยมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธาน วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร และหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมสังเกตการเลือกตั้ง ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนในพื้นที่จังหวัดชุมพร ซึ่งกำหนดให้มีผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนฝ่ายละเจ็ดคน ณ หน่วยเลือกตั้งโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง บ้านท่าตะเภา อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา ภูลศิริรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ลงพื้นที่สังเกตการเลือกตั้ง ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตน เป็นกรรมการในคณะกรรมการประกันสังคม วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ดำเนินการตรวจคัดกรองเบื้องต้นและแบบสัมภาษณ์ แบบรบหนึ่ง ลูกจ้างแรงงานต่างด้าวในกิจการเรือประมงทะเล ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มีนายช่างจำนวน ยี่สิบหก ราย ได้นำลูกจ้างเข้ามาคัดกรองทั้งหมด ห้าสิบ คน ผลปรากฏว่าไม่มีการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด ตรวจคุ้มครองแรงงานประมง ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนเรือ หกสิบห้า ลำ ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจจำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน สัญชาติไทย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน สัญชาติเมียนมา หกร้อยสามสิบสาม คน สัญชาติกัมพูชา สิบ คน สัญชาติลาว หนึ่ง คน